อันนี้ไปใช้นี่
ฮะผู้ใดไปใส่
ไปใช้นี่
ใครไปใส่
แอดมินน่ะล่ะสิไปใช้นี่
อ๋อแอดมินหมอแอดมินก็ ไปดำหน้า
โอ้บ้านไม่ติดไฟเลยว่ะ
อันนี้ผู้ใดนี่ไออันครับอันนั้นน่ะ
นายยิ่งด่างจอที
เขาได้ยินบ่
ได้ยิน
ไม่ใช่แล้ว
เจ้าคนมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
อันต้องอันนี้ก่อนนะ พี่ต้องสร้างอันแรกก่อน
เฮ้ยทำไมว่าไทยท่องจัง
อยู่กรุงเทพโดน
มันบอกแล้วคือว่าวัดท่องอ่ะ เอา
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณกล้วย
อัน ช่วยหน่อยได้
อันคนบ้านไหนครับ
อัน
เอียงเนาะบัดนี้
อันซอยได้บ่จ้าจักหน่อยแน่
ซอยจังไดจ้า
อันออกจากมังนี่บ่ได้จ้าดึงออกไปแน่ย่าน
เจ้าติดเขิบบ่
ตื่นเบิดเอา <laughs> ปะอัน
ออกจากนี่มองนี่บ่ได้เป็นจังได
มันย่านเนาะ
มันหลงหมอโอ้ยตาย
บ่เมื่อวานมันหลุดตั้งแต่เมื่อวานน่ะวันนี้มันออกบ่ได้ ย่านผีตี
ย่านผีตี
นั่นมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว
ผีดีแล้วผีมันวิ่งมาถ้าเป็นบอทคนเนี่ยโหวิ่ง ปืนลูกกระสุนมาก่อน
โมถิ่มไปบ่นี่โมถิ่มไปบ่
ไม่ได้บ่นะ
แม่นจ้ามูถิ่ม
อ่ะแล้ว กลับจังไดบัด
นั่นติล่ะกลับจังได
เดี๋ยวนะ
ลอย
โบซินก็อยากได้นะไม่เคยเห็นเลย
ทำไมมันมีน้ำหยดตรงนี้ แป๊บนึงเด้อแอดมินกับหลงทาง มีการคำบอก
แล้ว ใครเอาโดรนมาเล่นเลย
เล่นเกมธรรมดาก็โดนด่าแล้ว
2,000 years later.
บอกรีบๆพาเขาไปเสียหนุ่มที่ริมทะเลก็ไม่ไป
ขนลุกว่ะ
เขียนไม่ออก
วางใครเข้ามาแล้วขนลุกอ่ะ
นั่นน่ะสิ รู้สึกปวด
ดูอะไรกันอยู่เนี่ย
จะเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ย
เออวางเก๋ๆเนี่ยไอ้ลูกเราเลย
ผมเพิ่งรู้นะพี่หล่อเป็นแนวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นตัวอย่างอันนี้ VIP ครับเนี่ย
ขาดแค่เด็กนั่งดิ้งนี่แหละ
ต้องหาเด็กนั่งดิ้งมาครับแอด
แล้วให้พี่หล่ออยู่ฝั่งนี้
จุดโอ้โหจุดเริ่มต้นเราต้องออกมาจากตรงนี้นะเราฝั่ง
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเคมา
ออกมาแล้วเหรอ
ยัง
หา1911จากไรได้ AK
AK สลักเหรอเก็บไว้ดิ
AK สลัก
ของเคสตายผมเปล่า
เจอกันไหมเนาะ
60,000 60,000
เดี๋ยวรอพี่หลอดร้อนก่อนดีกว่า
เราผมร้อนเหรอ ผมไม่ค่อยร้อนนะโอ้ ผมเบิก BTU
เออกันแล้ว
ได้ไม่หมด แอด
ครับ
ไอ้เขาส่งรูปรถไถแล้วของเขาเองเหรอหรือของคนอื่น
โดนมาเมื่อไหร่แอดดอป
กี่ไม่ช้า รอไปเอา คนพูด
เวลาขับอยู่บนเครื่องมันไม่เห็นไฟนะจันหำ
อ๋อ
มันต้องเข้ามาใกล้ระยะหนึ่งอ่ะมันถึงจะโหลดไฟขึ้นมาให้เห็นเนี่ย
จานมาดูนี่ จาน มาดูข้างแสงผม
เห็นแล้ววันนั้นคุณอาร์มพาเข้ามาดูแล้ว ยืยกระบอกนี้
ระเบิดหุ่นแล้ว เก็บยูเรเนียมมาคาบกระสุน
หัวยูเรเนียมเหรอ ติดที่ว่าตู้ยูเรเนียมมันไขความยากของตู้ยูเรเนียมมันเท่ากับไอ้ตู้ฟินิเทียในบังเกอร์ไหม
ใช่ใช่
ระดับเดียวกันเนาะใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะผมก็ยังพอไขได้แต่ก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน
ถ้าใส่ชุดมันจะหายากไหม
ใช่ ต้องถอดชุดไขอ่ะอาจารย์
ชุดยูเรเนียมไงก็ฉีดฟินิเทียเอา มอไซค์ผมหายไปไหนวะ เออแปลกนะโรงพักเดี๋ยวนี้ไม่ spawn bot ไม่ spawn ซอมบี้เท่าไหร่เลยอะ
อืมไม่ได้ ผมก็จะดูอะไรให้
พักหลังมาเนี่ยไม่ออกมาเลยนะจะหนำมาแรกๆผมแม่งแทบในตัวไม่มีอะไรจะใส่เล่นกับมันนะมันออกจังออกจริงออกจังออกมาทีหลายๆตัว ตอนนี้ของผมครบมือเต็มไปหมดเลยพร้อมเล่นพร้อมเจอกับมันตลอดไม่มีออกเลย ชอบออกมาล้อหลอก เด็กใหม่
<laughs>
เดี๋ยวต้อนรับแต่ผู้เล่นใหม่อย่างเดียวผู้เล่นเก่าก็อยากมี moment ไอ้นี้กับเขาบ้าง ผู้เล่นเก่าก็อยากโหดบ้าง
อืมอืมอืม
สว่างนะสว่างนะ
2,000 years later.
คนดำแล้วพี่เอ้ย เอ้ยเชอเอ้ยชมบางไปตรงชั้นล่างหน่อย ไอ มันจะมี ตัวหนึ่งใส่หน้ากากอยู่ แย่ S S J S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  J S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 .
เอาตายใช่งั้นโถ
A few moments later.
หนูอยากได้เสื้อแอดอันเนี้ยอยากใส่สูท
ไปขอคนไปขอคนนั้นน่ะ คุณทศกัณฐ์น่ะ
พี่โทษเหรอ
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวทำให้แกสลบแล้วก็รูดเอาไหมเอาไหม
เป็นอาบัง อ่ะเอาค่ะเอาเอา
เอาดิเอาดิเอาดิ ไม่ต้องรูดไม่ต้องรูดถอดเสื้อเอายกเลิกยกเลิก กดยกเลิกก่อน
ถอดเสื้อยังไง
เปิดเปิดเปิด
อ้าวไม่ทันละ อ๋อเขาเอาค้างไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
กดเปิดอะเปิดสิ่งเออ
เอามานี่
<laughs> พี่เถียวเสื้อแบบไป ตื่นมาวิ่งเอง เออไม่เป็นไรไม่ตกน้ำหรอกแต่ว่าเปิดประตูไว้หน่อยก็ดีนะ
ดีโดมาให้ครับ
ย้ายย้าย เห็นไหมเนี่ยย้ายอยู่ไหน เอานี่ไปด้วย แต่บอกไม่มีข้าวกิน
เจ๊กระเป๋าผมหายแล้วเครื่องบินตก
พี่โยมันคืออะไรอ่ะ
เอากระเป๋าดิวโดไงเอากระเป๋านี้ไปแล้ว
เอาไว้ทำไมดิวโดอ่ะเอาไว้ดูเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงบ้านผมไม่ใช้เรือมาให้บ้านผมไม่ใช้เรือมาให้เนี่ย
อ๋อเพราะมีอยู่แล้วใช่ป่ะ
มันดูดได้เหรอ
แล้วมัน
เอ๊ะมันได้มันทำได้มากกว่าดูดอีกนะคะ
เฮ้ย
ล้างหรือยัง